สวัสดีเช้าวันใหม่ของวันที่ 5จ้ะ อาหารมาแล้วนะ ไปดูกันเลยดีกว่าจ้ะ วันนี้นะสั่งพิเศษไปก็คือเป็นกาแฟเย็นเนาะนะสั่งเอสเปรสโซ่เย็น เหมือนได้มาเป็นโอเลี้ยงแต่ไม่เป็นไร ของเดนนิสนั้นเขาเป็นชาดำเย็น แล้วของน้าก็เป็น American breakfast เดี๋ยวไปเปิดกล่องก่อนจ้ะอาหารเช้าของเดนิสของเขาสั่งเป็นข้าวผัดไก่เนาะแล้วก็มีขนมปังปิ้งมาให้เขาแล้วก็มีเหมือนน่าจะเป็นน้ำฝรั่ง แล้วก็มีเนยกับแยมจ้ะ ส่วนของน้าเนี่ยเป็น American breakfast เนาะวันนี้ที่น้าสั่งไป ก็เป็นไข่ดาว ไส้กรอก เบคอน อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแพนเค้กเนาะแล้วก็ผลไม้ของเดนิสเขาก็มีผลไม้ด้วย แล้วก็มีน้ำฝรั่ง ขนมปังปิ้ง แล้วก็สั่งไปเพิ่มของน้าเนี่ยเป็นกาแฟเย็นของเดนิสเขาเป็นชาดำเย็น อันนี้เราต้องจ่ายเงินนะจ๊ะ ไม่รวมอยู่ในรายการอาหาร
Har du smakat eller?
อ่ะ มากินกันเลย แล้วทีนี้เนี่ย ไส้กรอกกับอันเนี้ยไม่มี ketchup มาให้นะจ๊ะ วันนี้มืดได้อีกเนาะ ขอโทษด้วยแล้วกัน ข้างนอกมันก็มีแดดนะ แต่ทำไมมืดวะ
För tidigt.
8 โมงเช้าแล้วไม่ที่แล้วสิ
Jo, men solen kommer inte in här än. Det är för tidigt här.
ได้หมูแฮมด้วยเนาะเอาไหมเอาอะไรบ้างไหม Vill du ha någonting så ไหนพอมันเป็น American breakfast มันก็เลยเป็นปกติธรรมดาจ้ะ ไม่มีอะไรพิเศษเนาะ แต่ที่จะไม่พิเศษก็ตรงที่ว่า ไม่มีทั้งเกลือ ทั้งพริกไทย ทั้ง ketchup ไม่มีอะไรมาให้เลย <laughs> ไม่พิเศษ จริงๆแล้วนะเขียนกำกับให้เขาอยู่นะว่าน้าน่ะจะอยากได้ ketchup มาด้วย เพราะว่ารู้ว่าตัวเองจะกินไข่ดาวอาหารเช้าไงไม่เป็นไร ketchup อาจจะไม่มีประโยชน์เนาะ ไม่ให้ก็ไม่ เอา
Får jag sätta på dägg på mackan.
น่ะไหน แล้วเมื่อคืนเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่งชมตัวเองอยู่แมบแมบ ว่านอนดี นอนหลับยาวเลย ยาวไปตั้ง7เกือบ8ชั่วโมง แล้วเมื่อคืนเป็นไงจ๊ะ ไม่หลับเลยจ้า หลับ ทำท่าจะเคลิ้มเคลิ้มหลับตั้งแต่5 ทุ่ม แบบคือสายตาเนี่ยเพลียมากอยากจะหลับ แล้วทีนี้มันก็ไม่หลับ คือหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นทีละ5 นาที10 นาทีอยู่งั้นอะ แล้วพอทีนี้ ตั้งแต่5 ทุ่มเนาะพอเที่ยงคืนไม่หลับเลยทั้งนั้น ไม่หลับหลับตื่นตื่น เป็นว่าตื่นยาวไป จนถึง กี่โมงอะ ตี 4กับตี 5เพิ่งจะมาเริ่มหลับ แล้วทีนี้8 โมงต้องตื่นแล้วไงเพราะต้องมาวัดแต่ อุณหภูมิร่างกายให้ คุณพยาบาลเขา แล้วก็อาหารเช้ามาด้วย แดนนี่บอกว่าเขายังไม่หิวเลย บอก เออ ไม่หิวก็กินไปจ้ะ เพราะของน้าเนี่ย ก็ยังไม่ใช่ว่าหิวมันบางทีมันก็หิวไม่ทัน เพราะว่า แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยอะ่ะ มันไม่ได้เผาผลาญเนาะขนาดออกกำลังกายกันไปแล้วนะ เอาเบคอนไหมสิ เอาเถอะ
Vill du inte ha bacon? Mm, jag kan ta den.
เบคอนแบบว่า มันไม่ได้เหมือน เวลาที่เรากิน มื้อเช้าๆอะเนาะ
Vill du ha lite kall på dem eller?
ไม่เอาก่อน เดี๋ยวกันท้องเสียนั่น แหละ
Jag kan inte äta mer.
อืมเดนนี่ถามว่าเอาข้าวผัดของฉันให้เธอบอกไม่เอาอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดเอาเดี๋ยวยื่นมือไปเอาเอง
Helt mjukt.
อืม Min också, men det är bättre än hårt, ja. แล้วกาแฟเย็นเนาะไม่ใส่น้ำตาลมาเลย เขาให้น้ำตาลมาข้างๆจ้า เดี๋ยวน้าจะเก็บเอาไว้ไปใส่ข้าวต้มของน้าเวลาวันไหนที่กินข้าวต้มเนาะ อืม อันนี้มันเป็นเหมือน อันนี้ผิดหวังเนาะเดนนี่บอกโทรไปบอกเขาสิบอกเออช่างเถอะไม่เป็นไรหรอก ก็ดื่มไป ดื่มกาแฟดำอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ก็คือความที่ตัวเองเคยได้เอสเปรสโซ่เย็นเหมือนที่ถ่ายให้ดูมีนมมีอะไรอย่างนี้แล้วก็หวานน้อย มันคืออร่อย มันคือดี พอได้มาแบบนี้ก็แบบ ผิดหวัง แต่ก็กินได้ไม่ใช่แบบว่าผิดหวังแล้วกินไม่ได้นะ บอกอยู่ว่าน้านะอะไรก็ได้ แต่เพราะว่าความที่ว่าไม่ได้อย่างที่ตัวเองเคยได้ไง อืม อืม
Mm.
แฮมหวานหวานอะ
Var det verkligen jag som tog cup alltså? Det var inte jag som tog American Breakfast då?
<laughs> ชิมน้ำฝรั่งกัน หวานอยู่เด้
Allting är sött. <laughs> Det är bara socker i allting.
แต่เมื่อวานน่ะได้เป็นน้ำส้ม น้ำส้มออกเปรี้ยวอยู่นะ แต่น้ำส้มน่าเป็นน้ำส้มสด เพราะว่ามีเกล็ดมีอะไรเกล็ดส้มมาด้วยจ้ะ เดี๋ยวไงนะ ขอตัวไปกินมื้อเช้าของน้าก่อนนะ มาแล้วจ้าอาหารมื้อเที่ยงของวันนี้นะ ของเดนนิสเนี่ยเขาสั่งไปเป็น ซี่โครงกระดูกหมู ซึ่งน้าไม่รู้เหมือนกันว่าซอสอะไร น่าจะเป็นเหมือนซอสบาร์บีคิวอะไรเงี้ยมากับข้าวเนาะ แล้วก็มากับเหมือนจะเป็นซุปมะเขือเทศ แล้วก็มีขนมปังกระเทียมจ้ะ อันนี้ของเดนนิสเขานะ แล้วก็เขาก็มีพริกน้ำปลามาให้2ห่อก็คนละห่อ ส่วนของน้าเองนั้นน่ะ น่าจะเป็นเหมือนผัดเปรี้ยวหวานปลาเนาะ มากับข้าว แล้วก็ซุป เดี๋ยวมาดูกันว่าซุปอะไร เหมือน ต้มยำไก่ไหม หรือต้มข่าไก่น้ำใส หรืออะไรยังไง อ่ะ เดี๋ยวไปชิมกันแล้วจะได้รู้ว่าต้มซุปอะไรเนาะ
Någon typ av tomatsås eller någonting.
อ๋อ เดโทโมซัว อ่ะ มา ชิมกันจ้ะ
Som lite starkare chili tomatsås.
เดนิสบอกว่าของเขาน่ะอร่อยเนาะ มันเป็นเหมือนแต่ โทโมซัว <coughs> ซอสมะเขือเทศอะจ้ะ Den där tomatsås på revben เหรอ
Mm.
อ๋อ เหมือนซอสมะเขือเทศที่ราดมาใน
Ja, som chilisås eller någonting.
จะเป็น tomatsås หรือว่า chilisås อะ
Ja, som chili, alltså någon typ av sån här tomat-chilisås. Jag vet inte. Kanske bland. Jag vet inte, jag kan inte svara på det.
ทำเป็นเหมือนซอสพริกผสมซอสมะเขือเทศแล้วราดมาที่ กระดูกหมูเนาะ เขาบอกว่าอร่อยออก Tomatsoppa เหรอ Smakar det bra?
Okej.
ซุปโอเค งั้นเดี๋ยวมาชิมซุปของน้ากันดีกว่าว่าตกลงแล้วมันเป็นซุปอะไรเนาะ หรือว่าไก่ต้มขมิ้น ไก่ต้มขมิ้นนั่นแหละ อร่อยอยู่ แบบ ใช้ได้เลยแหละ อาหารของที่เนี่ยจะเป็นรสชาติกลางๆจ้ะ จะไม่มีอาหารรสจัดเลยนะ เท่าที่กินมาจนถึงตอนเนี้ย ราดน้ำปลา จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าอาหารเขาเนี่ยเป็นรสกลางๆ มันจะมีรสพอดีพอดีของมันอยู่แล้ว แต่น้าก็ยังราดน้ำปลา ไม่ใช่ว่าน้ากินติดเค็มนะ แต่อยากให้มีรสชาติเพิ่มอีกไง เดี๋ยวเรามาชิม ผัดเปรี้ยวหวานปลากัน คือเมนูปลาเนี่ยจะมีทุกมื้อเลย เอ้ยไม่ใช่มีทุกมื้อสิ มีทุกวัน มีทุกวัน ในหนึ่งมื้ออาหารเนี่ยจะมีเมนูปลาเนาะ อร่อยดี แล้วก็มีแตงมาให้2ชิ้น <laughs> เย็นนี้นะไม่รู้เลยว่า จะได้กินอะไรเนาะจำไม่ได้ด้วยพ่อน้าสองคนเนี่ย สั่งกันไปจนเมนูของวันอาทิตย์เลย เพราะปกติเนี่ยเขาจะสั่งอย่างที่บอกใช่ไหมว่าจะให้สั่ง1วันก่อนวันส่งอาหารเหมือนอย่างว่าอาหารของวันพรุ่งนี้ตอนวันนี้เราก็ต้อง ส่งไปให้เขาแล้วว่าเราอยากกินอะไร แต่น้าเนี่ยสั่งยาวไปยันวันอาทิตย์เลยแล้วก็เมนูของอาทิตย์หน้ามันยังไม่มา น้าเนี่ยคุยกันเอาไว้อยู่นะว่า เดี๋ยวเราคงได้ต้องสั่งอื่นๆมากินบ้างแหละเพราะถ้ากินแบบนี้ ตลอดน่ะคงน่าเบื่อจ้ะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าอาหารไม่อร่อยหรืออะไรอย่างนี้นะอาหารเขาก็อร่อยดี แต่ว่าน้าอยากกินเผ็ดกินเปรี้ยวอะไรอย่างนี้มั่งอะ อย่างเช่นส้มตำยำอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ไก่ย่าง ข้าวเหนียว หมูย่าง คืออื่นๆที่มันเป็นอาหารทั่วๆไปอะจ้ะแต่ที่นี่มันจะไม่มีมันจะมีเป็นผัดมีเป็น ทอดมีเป็น อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ใช่ว่าไม่อร่อยแต่กินนานๆไปมันก็เบื่อ นึกออกไหมบางทีมันก็อยากกินเปรี้ยวกินเผ็ดอะเนาะ Gick det bra med revben?
Ja, det är så mjukt.
ถามเดนนิสเป็นยังไงบ้างกระดูกหมูของเขากินได้ไหมเพราะว่ามันเป็นกระดูกหมูเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้ให้มีดมาบอกกินได้เพราะว่าเนื้อนิ่มมากก็เลยใช้ช้อนเนี่ย ตัดฉีกเอาได้ไง อ่ะเดี๋ยวน้าขอไปกินมื้อเที่ยงของน้าก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันมื้อถัดไปจ้า
Jag sätter på mig tröjan igen nu.
ได้เวลากินอีกแล้วอะจ้า มาอีกแล้วอาหาร อะไรเอ่ยอุ้ยอาหารไทยว่ะเอสคิง
Mm.
ยอเทงเฟียว อันนี้เป็นเหมือนต้มข่าอุ้ย แกะดีๆก่อน
Ja, det är fisk igen.
เนาะ แล้วจ้ะก็จะเป็น ปลาอะไรสักอย่างเนาะแล้วก็ต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่ น่าจะอย่างนั้น ไก่เยอะอยู่ แล้วก็เป็นขนมเนาะวันนี้น้าไม่แกะขนมเพราะว่าวันก่อนกินไปแล้วแล้ววันนี้ไม่ค่อยจะอยากเดี๋ยวเก็บไว้กินตอนอื่น อ่ะมาชิมกันจ้ะ อ่ะ มาชิมกัน ผิดข้าง ไม่ได้แกะน้ำปลาเลยชิมต้มยำต้มมินี่ก่อนเนาะ ซุป สงสัยน่าอยากได้น้ำปลา ซุปนี้ติด หวานแต่มันเป็นหวานของ หวานกะทิอ่ะ น้าน่ะกินได้ไม่มีปัญหาเนาะเดนนิสเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบปลา
Ja, det stämmer.
เขาก็เลย
Det stämmer, älskling. Det är bara fisk.
รอบ นี้ รอบนี้เขาเลยไม่ถูกใจเพราะว่าน้าน่ะคิดว่ามีปลา วันละ
Kan inte ta med det här.
มอสดิกันเลย
Nej.
น้าน่ะก็คิดว่า ในแต่ละวันน่ะมีปลาแค่หนึ่งมื้อซึ่งมื้อเที่ยงน่ะมีปลาไปแล้ว
Det här är kycklingen.
อ๋อแล้วรอบเนี้ยรอบเย็นเป็นปลาอีกไง แต่จริงๆแล้วเมื่อมื้อเที่ยงเดนนิสเขาก็กินหมูนะ น้านี่กินปลาสองรอบแล้วซึ่งปลากับน้าน่ะไม่มีปัญหากัน
Och prova. Det luktar gott om det.
แต่น้าจะมีปัญหากับหมูแค่นั้นเอง น้าบอกเขาอยู่นะถ้าเกิดว่าจะอยากสั่งอื่นๆก็สั่งได้ไม่ใช่จะ อะไร เขาบอกเดี๋ยวเขากินข้าวด้วยกันกับไอ้ต้มข่านั่นก็ได้
Sött.
เสิร์ชมันเดียคุกุเสิร์ช
Mm. Mm.
เอาไหมล่ะน้ำปลา
Lite.
อันนี้มันเป็นเผ็ดๆอยู่นะ ปลาของเขาอ่ะอันนี้มีความเผ็ดๆอยู่ไม่เหมือนกับปลาผัดเปรี้ยวหวานเมื่อตอนเที่ยงเนาะ อันนี้น้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซอสอะไร
Skulle gjort den här med kyckling. Det har varit jättegott.
อืม
Såsen är god, men fisken smakar för mycket fisk.
ไก่ชิ้นใหญ่มากดูขั้นท้องมิน ชิคลิ้งฮะ
Nej, nej, nej. Det är lugnt, det är lugnt. Det är hur mycket som helst. Det här räcker alltså. Kanske därför de lägger en ordentlig soppa bredvid också. För de vet att alla inte äter fisk. Jag vet inte.
Ingen aning. อืม น้าบอกแต่นิดอยู่เอาต้มข่าของน้าก็ได้นะเพราะไก่มันเยอะเขาบอกของเขาก็เยอะอยู่ เขาคงกินพอ ดีนะว่าน้าเป็นคนชอบปลาน่ะ
Tog ข้าวต้ม tror jag. Till frukost, gjorde jag inte det? Imorgon. Jag minns inte vad jag gjorde.
Jag tror jag tog ข้าวต้ม
Mm.
อบปลาต้องโก
Vi får se om vi får det då.
อืม
เสียหลักจริงๆ เพราะว่าน้ำมันกลางถนนมันคงจะเยอะมาก มีคนขับรถตามหลังมาด้วยแต่โชคดีเขาก็ไม่ได้ขี่เร็วมากนะคะ
เดี๋ยวโอ้ยอะ
แล้วก็เนี่ยค่ะไม่มีใครชนซ้ำเกิดเหตุตรงบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำ
Mm.
Eller bensin vet inte.
เจ้าพระยาที่สี่แยกวัดสว่างอารมณ์ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีดู ดิ
Vad är det här då?
ดีนะไม่มีรถยนต์รถยนต์ก็ตามมาเหมือนกันแต่มันเบรก
ผัก
Ja.
ทันเพราะมันมีทิ้งระยะพอสมควรน่ะ
Mm.
อ่ะยังไงเดี๋ยวนะขอตัวไปกินมื้อเย็นก่อนนะจ๊ะ
เนี่ยตั้งหลาย